ที่ต่อไปเนี่ยที่จุ้มจะให้ที่ใครคือจุ้มวะ โหวตให้ซื้อ1,546ไม่มีความเข้ากันอะจะไปเรือด้วยเหรอ แล้วก็ลองคาราโกเอะ โอเกะคืออะไรวะ อะไรกันครับ อะไรกันครับเนี่ย สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ ช่อง TP Channel ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะมาในสภาพที่แบบว่าเพิ่งตื่นเลยนะคะ คือจะบอกว่าวันนี้เนี่ยอุ้มจะมาทำคลิปตามใจ follower อีกแล้วค่ะ หลังจากที่ทำไปนานมากใน IG นะคะ EP 1 เสร็จแล้วก็เลยมาทำครั้งนี้เป็น EP ที่ 2 เพราะว่ามีคนบอกว่าอยากให้ทำอีกแน่ๆนะคะอุ้มก็เลยโอเค มาทำให้ก็ได้ เดี๋ยวอุ้มก็จะรอผลโหวต5 นาทีนะคะ แล้วก็เลือกว่าเราต้องไปที่ไหนบ้างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวแบบอาจจะเลือกแบบฮาๆให้ทุกคนเลือกอะไรอย่างงี้ <laughs> นั่นแหละก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าอุ้มขอไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ล้างหน้าก่อนนะคะ เพราะว่าเพิ่งตื่นเลยนะแกน้ำกันดีกว่า แล้วก็เดี๋ยววันนี้อุ้มใช้เจ้าตัวนี้ดีกว่าค่ะนี่เป็นสบู่ผิวใสวิซีของ Royal Beauty นั่นเองโฟมล้างหน้าอุ้มหมดใช่ป่ะอุ้มก็เลยเห็นคุณแม่ซื้ออันนี้มานะคะอุ้มก็เลยแบบว่าไปจิกมาใช้หน่อยอะไรอย่างงี้ เอ้ยหอมมีความเป็นกลิ่นส้มอ่อนๆด้วยนะคะเป็นแบบใสๆอีกแล้ว แล้วก็ตัวนี้เนี่ยอุ้มเคยอ่านรีวิวมานะคะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยช่วยลดจุดด่างดำด้วยนะคะแล้วก็ช่วยบำรุงให้ผิวเนี่ยใสขึ้นด้วยนั่นเองนะพวกจุดด่างดำต่างๆบนหน้าเนี่ยมันจะจางลงเร็วมากๆค่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมีส่วนผสมของวิซีไงวิซีเขาก็จะช่วยเรื่องตรงนี้อยู่แล้วด้วยเนาะเนี่ยเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวด้วยคือคนที่เป็นแบบแพ้ง่ายก็จะใช้ได้นั่นเองนะ ล้างเสร็จหน้าไม่แห้งตึงเลยนะคะ อันนี้คือชุ่มชื้นด้วยแบบรู้สึกหน้ามันดีขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวอุ้มต้องไปลองซื้อมาใช้แบบคุณแม่บ้างนะคะ จะได้แบบว่าไม่จิกคุณแม่แล้ว แล้วก็เห็นคุณแม่บอกว่าราคาก็ละแค่59เท่านั้นเองนะคะ ซื้อได้ที่ 7-Eleven ด้วยเนาะ ก็ถ้าใครสนใจสามารถไปซื้อกันได้นั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกที่จะไปแบบเซเว่นอะไรเงี้ย สามารถสั่งได้ที่ Facebook Royal Beauty นั่นเองนะคะ เขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆด้วยเนาะ เราสามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะคะ แล้วก็ไปสั่งเจ้าตัวสบู่นี้มาใช้ได้นั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวอุ้มก็จะไปอาบน้ำกันแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน ก็ตอนนี้นะคะอุ้มอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนุชก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนเนี่ยเลือกเสื้อผ้าให้นะคะ ว่าอุ้มจะใส่ชุดไหนดีระหว่างนี่ที่เป็นชุดสีแดงนะคะ เป็นฮูดแล้วก็สีชมพูอันนี้ที่เป็นแบบว่าหวานๆหน่อยทุกคนก็จะเลือกโดยที่ยังไม่รู้ว่าอุ้มไปไหนนะคะ สมมติได้ฮูดแล้วเราไปจตุจักรเนี้ยมันก็จะแบบ <laughs> อีกเรื่องหนึ่งเนาะจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยเลือกชุดหน่อยว่าอุ้มจะใส่ชุดไหนดี ระหว่างชุดนี้ที่เป็นชุดสีชมพูหวานๆนะคะ แบบน่ารักน่ารักแล้วก็ชุดสีแดงนี้ที่เป็นแบบเท่ๆนะคะ เป็นฮูดด้วยเนาะเลือกเร็วเลือกเร็ว นี่นะคะอุ้มก็ได้ผลโหวตมาแล้วนะหลังจากที่ให้ทุกคนโหวตเสื้อมานะคะนี่ที่ได้เป็นชุดสีชมพูนั่นเองนะแล้วก็เดี๋ยวอย่างต่อไปเนี่ยอุ้มก็จะให้ทุกคนโหวตต่อเนื่องเลย ก็คือเป็นการให้ทุกคนเลือกว่าใส่แว่นหรือว่าใส่คอนแทคดีนั่นเองค่ะส่วนตัวอยากใส่คอนแทคมากเลยคือแบบถ้าใส่แว่นรู้สึกแปลกๆกับหน้าตัวเองเวลาถ่ายคลิปอะไรอย่างงี้นะคะอุ้มจะให้ทุกคนช่วยเลือกว่าอุ้มจะใส่เป็นใส่แว่นนี้หรือว่าใส่คอนแทคดีนะคะส่วนตัวอยากใส่คอนแทค <laughs> ก็เลือกมาเร็ว นะคะผลโหวตออกมาแล้วเนอะก็คือให้อุ้มใส่คอนแทคนั่นเองนะคะก็ ทุกคนก็เลือกเสร็จแล้วเนอะเดี๋ยวอุ้มก็จะไปใส่คอนแทคแล้วก็เปลี่ยนเสื้อให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ ก็นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ใส่คอนแทคเรียบร้อยแล้วด้วยเดี๋ยวต่อไปก็จะให้ทุกคนเนี่ยช่วยเลือกกันว่าอุ้มจะแต่งหน้าไหมรองพื้นนิดหน่อยก็ได้อะไรอย่างนี้เพราะว่าสิวแบบเห็นชัดมากนะคะ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวไปให้ทุกคนเลือกกันต่อไปนะคะ จะให้ทุกคนช่วยเลือกว่าอุ้มจะแต่งหน้าไหมหรือว่าไม่แต่งนั่นเองนะก็คือแอบอยากแต่งเพราะเห็นสิวชัดมากเลย เลือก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 ก็ระหว่างรอผลโหวตนะคะอุ้มก็จะให้ทุกคนเลือกต่อเลยนะว่าอุ้มจะทำผมทรงอะไรเช่นกันแบบว่าหนึ่งเลยคือแบบผมเซ่อๆแบบนี้ไปเลยกับอีกอย่างหนึ่งก็คือมัดแกะอย่างนี้ขึ้นมาสูง ซึ่งเอาจริงๆปะอุ้มไม่ชอบทั้งสองอัน <laughs> แต่ก็แบบ ก็ได้ทำก็ได้อะไรนี่นะก็เดี๋ยวไปรอดูผลโหวตกันดีกว่าถ้าจะให้ทุกคนเลือกอีกแล้วก็คือจะเป็นการที่ว่าเลือกทรงผมให้อุ้มนะคะ อย่างแรกเลยคือปล่อยผมเซ่อๆแบบนี้ไปเลยนะกับอีกอย่างก็คือมา ขึ้นมาสูง ซึ่งเอาจริงๆอุ้มก็ไม่ชอบทั้งสองอันแต่ว่าเลือกค่ะ <laughs> เลือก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  ก็นี่นะคะ ผลโหวตก็ออกมาแล้วนะคะ ก็เป็นอันนี้ก็คือให้แต่งหน้านะคะ แล้วก็ผมก็จะเป็นการปล่อยผมนั่นเองนะคะ คือทุกคนแลดูรักอุ้มมากไม่มีการแกล้งใดทั้งสิ้นก็คือเอาจริงอุ้มมีความรู้สึกว่าเอ้ยทุกคนคงแกล้งอะแต่สรุปไม่ค่ะ ทุกคนทำดีมากน่ารักมาก ก็ระหว่างที่อุ้มจะไปแต่งหน้านะคะอุ้มก็จะให้ทุกคนเนี่ยเลือกระหว่างรออุ้มนะคะ ก็คือการที่ว่าเลือกว่าจะไปที่ไหนดีระหว่างไปสยามหรือว่าไปจตุจักรดีนะคะ ก็คือเอาจริงอุ้มอยากไปสยามเหมือนกันนะแบบ อยากไปซื้อของแต่ก็อยากไปจตุจักรเพราะแบบว่า ก็อยากไปเดินเล่นนะ ก็เดี๋ยวไปรอดูกันว่าอุ้มจะได้ไปที่ไหนนั่นเองค่ะเดี๋ยวอุ้มไปแต่งหน้าก่อน ที่อุ้มไปแต่งหน้านะคะอุ้มก็จะให้ทุกคนเลือกก่อนเลยว่าหนึ่งอุ้มจะไปที่ไหนดีแล้วว่าไปจตุจักรนะคะ เพื่อไปเดินดูสัตว์เลี้ยงนะคะเผื่อจะได้แบบ น้องตัวอะไรสักอย่างกลับบ้านมาด้วยนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือไปสยามนะคะ เพื่อไปแบบเดินช็อป ก็เมื่อกี้นะคะ หลังจากที่อุ้มแต่งหน้าเสร็จใช่ปะอุ้มก็มาดูผลโหวตอีกรอบหนึ่งนะคะ จากตอนแรกที่เราดูเนี่ยคือมันจะได้เป็นทรงผมแบบปล่อยเซอร์ๆไปเลยใช่ปะแล้วพออุ้มมาดูอีกรอบหนึ่งก็คือรอบนี้ทุกคนเลือกมัดแกะสูงนะคะแบบเอาจริงมัดแกะสูงแบบ ไม่มีความเข้ากันชุดนี้แบบไม่มีความเข้ากันอะเดี๋ยวอย่างต่อไปเนี่ยก็เดี๋ยวอุ้มจะไปทำผมก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้ทุกคนเลือกว่าอุ้มจะใส่กระเป๋าใบไหนไปดีนะคะเดี๋ยวอุ้มจะแปะรูปให้ดูด้วยว่ามีใบไหนบ้างนั่นเองนะคะ ก็จะให้ทุกคนเลือกว่าจะใส่ใบไหนดีระหว่างใบนี้ที่เป็นสีเหลืองแบบลายดอกไม้น่ารักน่ารักแล้วก็ใบนี้ค่ะที่เป็นสีม่วงแบบเข้ากับสีเสื้อนะคะ เลือกเลือกเลือกนี่นะคะ ก็กำลังให้จะลุงทำผมให้นะคะ ก็คือแบบโอ้โหยังกับหัวเถิก โอ้ยมันไม่มีความเข้ากันเลยมันก็ เอ๊ะมันก็ไม่แย่แต่
ไอเด็กปัญญาอ่อน
ใช่ปะ <laughs> แกงว่าทุกคนแล้วก็ผลโหวตที่จะไปที่ไหนนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือได้ไปสยามนั่นเองนะแล้วคือนึกดูนะ ไปชุดนี้สยามโอเคมันนั้นเข้าก็ได้แต่ผมอะ ไม่เต็ม อุ้มเอารูปผมลงก่อนแล้วเดี๋ยวเผื่อมันจะดีขึ้น Oh my god ก็นี่นะคะจะเป็นสภาพที่ทุกคนเลือกให้นะคะ ก็ <sighs> คือถ้าปล่อยผมเนี่ยมันก็จะดีมากเลยนะคะแต่นี่มัดผมแล้วมันเป็น
เคาน์เตอร์ไม้ไผ่
จริงเขาต้องไม้ไผ่มากแบบ น้องมึงจำไว้นะว่าใครโหวตอะไรไว้นะจำไว้นะจำไว้นะ ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการเลือกรองเท้านั่นเองนะคะก็คือจะมีทั้งหมด2คู่นี้ หนึ่งเป็นคู่สีเหลืองที่คู่กับกระเป๋านะคะก็มันก็ไม่ค่อยเข้าแต่ก็เข้าอยู่ <laughs> กับอันนี้นะคะที่เป็น colorful หน่อยแบบว่าพาสเทลมากๆอันนี้คือเคยใส่ครั้งเดียวเองด้วย ก็ ส่วนตัวอยากได้คู่นี้แต่ก็ไม่รู้ทุกคนจะกดอะไรให้นะคะก็รอดูกัน ก็จะให้เลือกรองเท้านั่นเองนะระหว่างคู่นี้ที่เป็นรองเท้าผ้าใบสีพาสเทลนะคะแต่ในกล้องมันค่อนข้างที่จะไม่พาสเทลแต่ของจริงมันพาสเทลมากเลยนะแล้วก็อันนี้ที่เป็น Converse นะคะสีเหลืองยังไม่เคยใส่เลยนะคะทั้งสองคู่ก็เลือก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 ผมก็จะให้ทุกคนเนี่ยช่วยเลือกกันว่าจะไปสยามเนี่ยด้วยรถเมล์หรือว่า BTS นะคะเพราะว่าคือถ้าเราไปรถยนต์ธรรมดาเนี่ยมันก็จะแบบเชยกันไปแล้วไม่ได้อะไรอย่างงี้มันก็จะแบบคลิปเราจะไม่มีคอนเทนต์อะไรขนาดนั้นเนาะอุ้มก็เลยจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยเลือกกันว่าจะไปรถเมล์หรือ BTS นั่นเองนะคะซึ่ง
ตอนแรกจะให้ไปเรือด้วยแต่ไม่มี
เรือด้วยเหรอ <laughs> จะไปเรือด้วยเหรอเราจะต้องไปสยามกันใช่ไหมคะอุ้มก็จะให้ทุกคนเนี่ยช่วยเลือกระหว่างหนึ่งเลยไปรถเมล์หรือว่า2ไป BTS นะคะคือถ้าเราไปรถยนต์ธรรมดาเนี่ยมันก็จะ แบบธรรมดาเกินไปนะคะคลิปเราจะไม่มีคอนเทนต์นะคะทุกคนก็ต้องเลือกมาแต่ส่วนตัวอยากนั่ง BTS เพราะว่ารถเมล์ร้อนมาก ก็ตอนนี้นะคะเราก็ได้ผลโหวตรองเท้าแล้วนะคะเป็นคู่นี้นั่นเองนะคะเป็นสีพาสเทลนะคะก็คือนี่
สีในรูปกับอันนี้ไม่เหมือนกันเลย
จริงในฟิลเตอร์
ดูดิ
IG คือเป็นสีที่แบบว่า
เข้ม
เข้มมากแต่อันนี้คือแบบพาสเทลมากพาสเทลแบบพาสเทลมากๆ
ดูดิ เข้าไหมเนี่ยทั้งชุด ไหนดูดิ
แล้วค่อนข้างที่จะ ไม่เต็ม แบบไม่เต็มมากๆนะเดี๋ยวเรามารอผลโหวตการเดินทางเราแล้วกันเนาะว่าแบบเราจะได้ไปด้วยรถเมล์หรือว่า BTS นะคะส่วนตัวก็อยากไป BTS มาก ก็พอดีว่าตรงนี้นะคะเสียงหายนั่นเองเนาะอุ้มก็เลยจะมาบอกว่าผลโหวตที่ได้เนี่ยก็คือไป BTS นั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยอุ้มก็กำลังจะเดินไปขึ้น BTS นะคะแล้วก็มีพี่ไก่นำทางด้วยนิดนึงเนาะ เราเจอคนอ้วนหนึ่งคนค่ะเหมือนแมสมันเล็กไป ก็ตอนนี้นะคะถึงสยามเรียบร้อยแล้วนะหลังจากที่ทุกคนแบบโหวตกันมาคือจะบอกว่าตอนขามาเนี่ยคือแบบว่าฝนตกด้วยนะคะแล้วก็คนเยอะมากๆเลยนะคะก็กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็เป็นเวลาที่สักพักหนึ่งเลยแล้วก็พอลงมาเนี่ยก็จะเจอแบบบางทันเลยนะคะ เจอบางทันคือบางทันหล่อมากก็เดี๋ยวต่อไปนะคะก็คือจะไปซื้อน้ำนั่นเองเดี๋ยวครึ่งอุ้มก็ต้องไปเลือกก่อนว่าอุ้มจะเอา
เดี๋ยวเรา
น้ำยี่ห้ออะไรดีนะคะก็เดี๋ยวไปเลือกแล้วเดี๋ยวลงโพสใน IG แล้วก็ให้ทุกคนเลือกกันมานะคะ ก็ตอนนี้นะคะอุ้มอยู่ที่สยามเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะให้ทุกคนเนี่ยช่วยเลือก2ร้านชาให้อุ้มหน่อยว่าจะกินอะไรดีระหว่างชานมไข่มุกโคโค่นะคะแล้วก็ชาตามือนั่นเองระหว่างรอผลโหวตชานะคะอุ้มก็จะให้ทุกคนเนี่ยช่วยเลือกกันต่อนั่นเองนะว่าจะร้องคาราโอเกะหรือเปล่าแบบร้องกัน3คนเอาจริงยังไม่เคยร้องกันจะลงเลยด้วยกับพี่ไก่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะปกติจะแบบเล่นเกมด้วยกันนะคะอีกอย่างก็คือจะเป็นการเล่นตู้เกมนั่นเองค่ะซึ่งตู้เกมเป็นอะไรที่อุ้มเล่นกับเจลงแล้วก็พี่ไก่บ่อยมากนั่นเองนะไปทำผลโหวตใน IG ก่อนว่าทุกคนจะโหวตอะไร ก็นะคะจะให้ทุกคนเลือกต่อเนื่องไปเลยเนอะว่าจะให้อุ้มไปร้องคาราโอเกะกับพี่ทั้ง3คนหรือเปล่าหรือว่าจะให้ไปเล่นตู้เกมดีนะคะ ผลโหวตก็คือออกมาแล้วเนอะตอนนี้ก็คือซื้อน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่กำลังหาผลโหวตอยู่ว่ามันอยู่หน้าไหนของ IG นี่อันนี้
นี่
โหยหน้าแย่มาก <laughs> ก็คือสรุปก็ได้กินเป็นชานมไข่มุกนั่นเองนะคะไอติมจะลุงก็คือไปซื้อให้เรียบร้อยแล้วมากินกันดีกว่า
บอกเขาหวานปกตินะไม่รู้หวานปะ
ฮัลโหล หยุดได้ปะ
ไปเลย
อร่อยเดี๋ยว คือเอาจริงๆช่วงนี้อุ้มไม่ค่อยได้กินชานมไข่มุกหรือว่าน้ำหวานสักเท่าไหร่แล้วนะคะเพราะว่า
เป็นเบาหวาน
โดนเจ้าลุงห้ามเรื่องการกินของหวานไปในระยะหนึ่ง เขาน่ากลัว
ก็ผลโหวตอันนี้
ก็คือทุกคนต่างบอกว่าเราคาราโอเกะเราคาราโอเกะเท่าไหร่
63%
ไม่ดูที่คนติ๊กดิสรุปเดี๋ยวเราก็จะไปร้องคาราโอเกะกันนะคะนะคะอุ้มอยู่ที่คาราโอเกะแล้วเนอะอุ้มก็คือจะร้องเพลงแต่ว่ายังเลือกเพลงไม่ได้ก็จะให้ทุกคนช่วยเลือกนะคะระหว่างหนึ่งเพลงฝนตกไหมนะคะอีกเพลงหนึ่งก็คือจะเป็นฉากเรื่องน้ำตานะก็เลือกกันมาเร็ว นะคะหลังจากที่เมื่อกี้รอผลโหวตมานะคะสิ่งที่ได้ก็คือฝนตกไหมนั่นเองนะคะก็คือเรามาร้องกันนะตอนนี้ก็คือรอพี่ไกด์กำลังทำพังอะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ร้องเพลงกันหรือเปล่า
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธออยู่ไหน มีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าถ้าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป
นักร้องเสียงเพี้ยน
ในคืนที่ฝนตกลงมา
ไง ของจริง
นี่นะคะตอนนี้เราก็ลองคาราโอเกะโอเกะคืออะไรวะต่อไปเราก็จะไปสยามดิสนั่นเองถามว่าไปทำไมคือส่วนตัวอุ้มอ่ะหนึ่งเลยคือจะไปถ่ายป้ายวันเกิดของบักจิมินนะคะบวกกับ <laughs> ไปกินน้ำที่นู่นด้วยเพราะว่า
อุ้มซื้อไอแพดให้หน่อย
เสียแผดเหรอ
ได้ปะ
ให้ทุกคนเลือก
เฮ้ยซื้อให้หน่อย ต้องให้ทุกคนเลือกด้วยเหรอ
<laughs> เขาจะไปแล้ว โอเค
ซื้อให้เลยนะ
ด้วยสายตาดิสายตาคืออยากได้มากให้ follower เลือก
เฮ้ยเลือกให้หน่อยอยากได้
ใช้ตังค์ใคร
ตังอุ้มเดี๋ยวก็อุ้มซื้อให้
ตังค์หนู
เราซื้อให้ปะ
ก็เดี๋ยวรอดูคนโหวตก่อนถ้าเขาไม่ให้ซื้อเราก็จะไม่ซื้อแล้วถ้าเขาให้ซื้อเราก็จะไม่ซื้ออยู่ดี
เอ้ยเอ้ย
<laughs> ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โอเคก็
ตกลงซื้อให้ฮะ
ให้ก็ได้ถ้าเขาโหวตว่าให้ซื้อนะ
ก็นะคะจะลุงบอกว่าให้ซื้อ iPad ให้หน่อยนะคะ ก็อุ้มนั้น <laughs> ก็ไม่ค่อยสะดวกใจที่จะซื้อให้สักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็จะให้ทุกคนช่วยเลือกว่าจะซื้อดีไหมนั่นเองนะคะก็
กดซื้อกดซื้อ
ไม่ต้องซื้อนะคะ ก็กดที่ไม่ต้องซื้อได้เลย <laughs> กดที่ไม่ต้องซื้อนะคะเชื่ออุ้มเนาะโอเคบายก็นี่นะคะหลังจากที่เราดูน้องจิมินเสร็จแล้วก็แบบ
กดซื้อกดซื้อกดซื้อเราซื้ออยู่ตรงนี้ เป็นไงบ้างคะ
ฟูดใจมาก <laughs> ใจฟูไปหมดเลย
ดูผลโหวตเลยดูผลโหวตเลย
แล้วก็ เรามาดูผลโหวตผลโหวตบอกว่าให้ซื้อ 84% นะคะก็คือ
อุ้ย
โหวตให้ซื้อ 1,546 โหวตไม่ซื้อ 289 นะคะ ก็
ขอบคุณทุกคนนะคะ
โซอย่างวะมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปซื้อ iPad ให้เจ้าลงอะนะคะ
น้องอุ้มซื้อให้น้องอุ้มซื้อให้เงินน้องอุ้ม
อะไรกันครับอะไรกันครับเนี่ย
อยู่ดีๆก็ได้ iPad ฟรีเฉยเลย
มาเสียตังค์แล้วค่ะพัดจะลงมาซื้อ iPad เรียบร้อย
ขอบคุณทุกคนนะคะ
เวอร์ปะ
เสียตังค์แล้วน้องอุ้มรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกเซลมากค่ะเพราะว่าแบบ
เซล เซลคืออะไรวะ
เซลคือเศร้าแต่ปรับให้มันเป็นแบบสระแอสอเสือไม่โทวอแหวน เฮ้ยดูแบบตะโมตะมีขึ้นเกี่ยวไหมไม่รู้เหมือนกันแต่ปกติเกลียดเซลแบบนี้
เดี๋ยววันหลังเลี้ยงอาหารแฟนคลับมือ
ได้ เย่เซฟเสร็จนะคะเดี๋ยวเราก็จะให้ทุกคนโหวตต่อว่าอุ้มจะไปหาพี่ที่รู้จักดีไหมก็คือไปหาพี่มูนินนะคะ ก็คือ
ที่เขานัดมา
พี่เขาบอกว่าแบบชวนไปนะคะอุ้มก็เลยแบบไปด้วยเพราะว่าอยากไปเจอด้วยเหมือนกันนั่นเองแล้วเคยเจอครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ที่สยามเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าครั้งนี้เหมือนเป็นงานของพี่เขาอะเนาะงานคือจบตอน6งานจบตอนทุ่มหนึ่งใช่ป่ะแล้วตอนนี้เวลา 5:30ยังไม่รู้จะไปทันไหมก็เลยว่าส่วนตัวคืออยากไปมากเพราะอยากไปเจอนะคะอุ้มจะให้ทุกคนโหวตนะคะว่าต่อไปเนี่ยอุ้มจะไปหาพี่ที่รู้จักดีไหมนะคะ ก็คือไปหาพี่มูนินนั่นเองนะคะ ก็ส่วนตัวคืออยากไปมากนะคะทำไมถึงต้องพูดเร็วขนาดนี้เพราะแบตจะหมดแล้วค่ะ ก็เลือกโหวตว่าไปนะ ค่ะก็ได้ iPad มาแล้ว หน้าตาแบบ กลิ้มกลุ่มมากว่าแล้วก็ผลโหวตนะคะมาแล้วนะคะ ว่าเราจะได้ไปหาพี่มูนินไหมก็คือได้ไปนะคะยี่โอ้โหแคปหน้าให้มันหน้าดีใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปหาพี่มูนินกันนะคะ คิดถึงคิดถึงนะคะ ก็ถึงแล้วเนาะก็ มิดยูมาก
Miss you เหมือนกันค่ะ เพราะว่าไม่ได้เจอน้องนานมาก
ๆใช่แบบเจอ
ลืมแนะนำตัวเลยก็
ได้
สวัสดีค่ะมุนินไอมีนะคะ ก็เป็นวงไอมีเป็นวงน้องใหม่เนาะเป็นวงไอดอลน้องใหม่นั่นเองค่ะ
ไปติดตามพี่เขากันได้เยอะๆเลยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ ฝากน้องด้วย น้องน่ารักมาก โอเค บ๊ายบาย
ไม่รบกวนแหละสู้ๆก็นี่นะคะ หลังจากที่เมื่อกี้นะคะ ไปหาพี่มูนินเสร็จแล้วนะคะ ก็ กลับมาที่จอดรถนะคะ เพื่อไปหาของกินต่อคืออุ้มก็จะให้ทุกคนเนี่ยช่วยเลือกกันต่ออีกว่าอุ้มจะกินข้าวที่ร้านส้มตำนะคะ ข้างทางหรือว่าจะกินร้านสเต็กดีนะทุกคนก็ต้องรอเลือกว่าอุ้มจะกินที่ไหนดีนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปตอบคนในโพยไอจีนั่นเองต่อไปนะคะ ก็จะให้ทุกคนเนี่ยช่วยเลือกหน่อยว่าอุ้มจะไปกินข้าวที่ไหนดีระหว่าง1ร้านส้มตำข้างทางนะคะ แล้วก็2ก็คือร้านสเต็กนั่นเองนะก็เรื่องหลักส่วนตัวคืออุ้มกินได้ทั้ง2อันเลยจริงๆ ก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านส้มตำแล้วนะคะแบบว่าข้างคลองเลยนะก็คือจะบอกว่าร้านนี้จะลุงเป็นคนเลือกให้นะคะอุ้มก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะกินอะไรดีนะคะในหัวยังโล่งอยู่เลยว่าจะกินอะไรดีก็เลยอุ้มจะให้ทุกคนนะคะเลือกส้มตำว่าอุ้มจะกินส้มตำอะไรดีแล้วก็กินอะไรบ้างนั่นเองนะคะอุ้มก็จะให้ทุกคนเนี่ยช่วยเลือกกันอีกแล้วนะคะว่าอุ้มจะกินส้มตำอะไรดีระหว่างตำไทยนะคะแล้วก็ตำปลาร้านั่นเองนะคะก็เลือกมากันนะคะ ก็เสียงหายอีกแล้วนะคะผลโหวตก็คือได้เป็นกินตำปลาร้านั่นเองนะคะซึ่งวันนั้นที่กินเนี่ยอร่อยมากคืออร่อยจริงๆแหละแล้วก็คือแบบว่า เหมือนแบบ ส่วนตัววันนั้นไม่ค่อยอยากจะกินเท่าไหร่แต่ก็ก็กินได้อะไรอย่างเงี้ยสรุปกินไปกินมาก็คือกินหมดเลยนั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้นะคะอุ้มก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่ม50แล้วนะคะก็คือแบบตอนนี้คือเหนื่อยมากต้องการที่จะนอนมากๆนะคะแต่ว่าเรายังนอนไม่ได้เราต้องให้ทุกคนเลือกต่อนั่นเองนะคะซึ่งสิ่งที่ต่อไปเนี่ยที่จุ้มจะให้ที่ใครคือจุ้มวะสิ่งต่อไปที่อุ้มจะให้เลือกได้ก็คือชุดนอนนั่นเองนะคะเดี๋ยวให้ดูว่ามีชุดอะไรบ้างอุ้มนะคะจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยเลือกชุดให้หน่อยว่าอุ้มจะใส่ชุดนอนอันไหนดีระหว่างอันนี้นะคะที่เป็นเสื้อยืดแล้วก็กางเกงขาสั้นนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นชุดนอนเข้าเซตนะคะเป็นสีชมพูหวานๆลายยูนิคอร์นด้วยน่ารักมากเลยเลือกเลือกเลือกก็นะคะระหว่างที่เราจะรอผลโหวตกันเนี่ยเดี๋ยวอุ้มก็จะไปล้างหน้าก่อนเพราะว่าตอนนี้คือเหนียวหน้ามากไหนจะเครื่องสำอางไหนจะแบบความหน้ามันของอุ้มเองด้วยนะคะโอ้โหมืดมากเราไปห้องน้ำเพื่อล้างหน้ากันดีกว่า ได้สบู่ตัวเดิมเลยนะคะนี่ น้องหอมมาก เป็นสบู่บิซีนะคะ ของ Royal Beauty นะ ก็ด้วยความที่ว่าวันนี้นะคะอุ้มออกไปเจอฝุ่นมาทั้งวันแล้วนะคะคือฝุ่นเยอะมากวันนี้เพราะฉะนั้นนะคะอุ้มก็จะสครับหน้าด้วยนั่นเองนะอุ้มจะใช้เจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะก็คือเป็นสครับบิซีมะขามนั่นเองนะคะก็คือเป็นของ Royal Beauty อีกแล้วนะคะเป็น น้อนเหมือนเจลลี่เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะคือมันจะมีเม็ด bead ด้วยนะคะเพื่อขัดพวกเซลล์ผิวที่มันเสื่อมสภาพทำให้หน้าเรากระจ่างใสขึ้นด้วยนะตัวนี้เป็นเม็ด bead Prickly Pear Seed Oil นั่นเองนะคะตัวนี้คือมันจะมีเม็ด bead ด้วยเห็นปะตามหน้าอะไรเงี้ยมันจะมีความเป็นแบบ เม็ดๆด้วยนะคะตัวนี้คือมันจะช่วยเรื่องแบบว่าทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยอ่อนโยนมากๆเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่ามันจะบาดหน้าเลยนะใครที่ชอบสครับบ่อยๆเนี่ยแบบอุ้มเป็นต้นนะคะก็คือจะมีความรู้สึกแบบ happy มากเพราะว่ามันมันมือมากเลยนะเอาจริงคืออุ้มเป็นคนที่ชอบสครับอยู่แล้วด้วยนะคะแบบสครับตัวสครับผิวสครับทุกอย่างแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะทำได้ทั้งมาร์กไปด้วยแล้วก็สครับไปด้วยก็ได้นะคะคือแล้วแต่เราเลยว่าจะทำยังไงก็ได้ซึ่งอุ้มเนี่ยก็จะสครับแล้วก็ไปมาร์กด้วยนั่นเองตอนนี้เดี๋ยวเรามามาร์กกันดีกว่านะคะคือจะบอกว่าอันนี้เนี่ย เวลามาร์กเนี่ยคือทิ้งไว้ทั้งหมด5นาทีนั่นเองนะคะคือให้เยอะมากเลยมันมีความเป็นเจลลี่ด้วย แล้วก็ตัวนี้นะคะเหมาะกับทุกสภาพผิวด้วยนะคะแบบว่ามันไม่ทำให้ผิวเราระคายเคืองหรือว่าแบบแสบนั่นเองนะมาร์คทิ้งไว้5นาทีแล้วเดี๋ยวอุ้มจะแปรงฟันรอระหว่างรอมาร์คนั่นเองนะคะ แล้วก็หน้าเนี่ยมีความรู้สึกว่าแบบมันนุ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นด้วยนี่ก็แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้แบบว่าขัดได้ทั้งข้อศอกเข่าตาตุ่มต่างๆได้เลยนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยคือใช้แล้วมันจะทำให้ผิวเราขาวขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลย มันจะขจัดพวกเซลล์ผิวที่แบบว่าเสื่อมแล้วด้วยนะคะบวกกับตัวนี้ที่มันมีวิตซีอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยจะดีกับเรามากๆเลยเนาะสำหรับใครที่อยากลองซื้อมาใช้นะคะ แบบว่าอยากรู้มันดีจริงหรือเปล่าเนี่ยสามารถซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะ หรือว่าจะร้านค้าเครื่องสำอางทั่วไปก็ได้ค่ะ ราคาซองละ 49 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็สามารถซื้อที่ตาม Fanpage ของ Royal Beauty ได้ด้วยนะคะจะทิ้งไว้ให้ด้วยเนาะ ทั้งเจ้าตัวสบู่แล้วก็สครับเลยนั่นเองค่ะแล้วก็ให้ลืมให้ดูไอ้นี่เลยผลโหวตนั่นเองนะคะโหวตชุดนอนก็คือออกมาเป็นให้เลือกเป็นยูนิคอร์นนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวอุ้มจะได้ไปให้เจ้าลุงวางชุดนอนไว้ให้ในห้องนะคะให้เจ้าลุงเขาหยิบมาให้แล้วอุ้มก็จะไปอาบน้ำก่อนแล้วมาเจอกัน ก็ตอนนี้นะคะอุ้มได้อาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยเป็นสีชมพูลายยูนิคอร์นนะคะ คือหวานมากน่ารักมากเลยเนาะก็วันนี้นะคะอุ้มก็ได้ตามใจ follower จนได้เรื่องเหมือนกันเนาะเพราะว่าซื้อ iPad ให้เจลุงด้วยแล้วก็ซื้อของกินต่างๆมากมายด้วยค่ะแบบซื้อของอย่างอื่นด้วยเนาะแล้วก็ได้ไปเที่ยวที่อื่นด้วยนั่นเองนะคะใครที่ได้โหวตกันบ้างนะคะก็คอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะใครที่ไม่ได้โหวตเนี่ยครั้งหน้าก็มาร่วมเล่นกันใหม่นะคะ ฟอร์ได้แบบว่าติดตามไอจีอุ้มไว้เนาะแล้วก็เวลาอุ้มมีอะไรให้เล่นเนี่ยสามารถเข้าไปกดเล่นกันได้ทางนั้นเลยเนาะเพื่อจะแบบว่าครั้งหน้ามาร่วมเล่นกันอีกได้ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ค่ะแล้วก็คลิปหน้าอยากให้อุ้มทำแบบนี้อีกหรือเปล่าหรือว่าอยากให้ทำอะไรอีกสามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนต่างๆของช่องอุ้มนั่นเองนะไปแล้วบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ